สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ใครว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน มีค่ะ มีเยอะด้วย แต่ว่าประจักษ์พยานตอนไหน ต้องระบุว่าไม่มีประจักษ์พยานตอนเกิดเหตุ แต่ในส่วนอื่นที่สำคัญมากพอสมควรนั้น มีประจักษ์พยานหนึ่งในประจักษ์พยานที่สำคัญ และสามารถรวบเอาชัยพลเข้าปิ้งไปนอนร้องเพลงลั่นที่โรงพัก เพราะเกือบจะคัง คือประจักษ์พยานที่ยืนยันว่า เห็นชัยพลในสวนยางข้างบ้านตน สวนยางที่ชัยพลรับข้างตัดยางอยู่หน้าบ้านของชัยพล คนละฝั่งถนน ในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับเวลาเกิดเหตุตามสำนวน จึงทำให้มองได้ว่าชัยพลสามารถไปก่อเหตุได้ โดยเฉพาะหากเชื่อตามที่ทนายจำเลยพยายามชี้นำว่า น้องชอบเดินตามสุนัขหลงไปเที่ยว ยิ่งทำให้ชัยพลมีโอกาสก่อเหตุได้ง่ายมากขึ้น หากเด็กเดินหลงมาทางสวนยางเอง แล้วชัยพลถึงได้พากไปซ่อน โดยไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปถึงบ้านใต้ต้นมะม่วง โจทย์มีความหนักแน่นตั้งแต่ต้นของพยานปากนี้เป็นอาวุธหนัก พอๆกับนิติวิทยาศาสตร์ ผลการตรวจเส้นผมในรถชัยพล และเส้นผมที่พบข้างศพบนภูเหล็กไฟ ต้องถามกลับว่าฝ่ายจำเลย มีจรวดต้านขีปนาวุธพ่อแบมไหม จะใช้กลเม็ดรูปมวยใดมาสู้ อย่าบอกว่าจะใช้ลูกชายจำเลยคนโตมาร่ายมนต์โอมเพียง มาเป่าสู้ เพราะทั้งจำเลย ทั้งลูกของจำเลย ได้เคยให้การไปแล้วว่า ไม่เห็นอะไรขณะนำโทรศัพท์ไปให้พ่อในสวนยางหน้าบ้าน นี่อาจจะเป็นอีกคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานตอนเกิดเหตุ ไม่มีนิติวิทยาศาสตร์ชี้ชัด แต่มีพยานแวดล้อมหลักฐานแวดล้อมและตรรกะที่สอดคล้อง ประกอบกับพฤติกรรมสันดานของจำเลย ประมวลมาใช้ลงโทษจำเลยว่ากระทำผิดจริง อาหนึ่งแม้จะบีบให้ลูกกลับคำให้การเพื่อช่วยพ่อ พ่อแม่ถึงถนอมลูกคนนี้ยิ่งนัก ไม่ต้องการให้คบหาคุยกับใคร เอาใจสารพัดอยากได้ก็ต้องได้ ไม่ให้นั่งรถรับส่งรวมกับนักเรียนคนอื่น ลงทุนออกป้ายแดงให้สำหรับใช้ รับส่งลูกคนนี้เพราะเป็นอาวุธสำคัญของจำเลยในการสู้คดี ว่าเห็นพ่อคุยกับเพื่อนบ้านตอนเจ็ดโมงครึ่ง มันก็ไม่ได้ยืนยันว่า พ่อจะไม่ไปยืนแอ่นในสวนยางอีกรอบตอน เก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที จะงัดไม้ไหนมาสู้ดีนะ ทนายเบิ้มสั่งทนายสงกาคิดจ้าละวันแต่ตัวเองไม่ว่างที่จะคิดต้องไปตีกอล์ฟหลุมสิบเก้า ฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ความจริงอะไรก็ไม่จริงเท่าชัยพลกับสมพรคือผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในคดีจริงๆ อย่าลืมนะพวยพยานของพวยให้การขัดกันหลายคนไปคนละทิศคนละทาง สรุปที่พ่อแบมบอกว่าว่าพ่อน้องมาถามหาน้องชมพู่ตอนประมาณเก้าโมง จากนั้นเลยเห็นลุงพลแล้วเดินมาคุยกับลุงพลเรื่องน้องหายที่สวนยาง จากนั้นพ่อน้องบอกว่าตนเองออกจากบ้านตอนสองโมงไปไถนา รู้ว่าน้องหายตอนสิบโมงกว่า แม่โทรบอก สรุปเรื่องนี้เอาไงครับลืมลืมไปเถอะตอนนี้เกียรติชัยพล ให้แม่งติดคุกให้ได้แบบนั้นหรอ ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า มีตรงไหนจะให้ติดคุกให้ได้นี่ว่าไปตามสำนวนคุณต้องไม่ลืมว่าคนเขียนบทความเป็นใคร เราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่พูดกับสื่อแต่พูดถึงสิ่งที่ให้การกับตำรวจ ที่คุณเขียนไม่ตรงกับที่ออกสื่อ สื่อเคยทำทำลายไว้ว่าพ่อแบมเห็นและคุยกับจำเลยที่หนึ่งในสวนยางเวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาที หลังจากนั้นประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที พ่อน้องชมพู่มาถามหาน้องชมพู่ ทั้งหมดเป็นการกะเวลาที่ต้องเช็คเวลาจริงๆและความน่าจะเป็นของข้อเท็จจริงแต่คุณเข้าใจไหมว่าให้สื่อกับให้การตำรวจมันต่างกันถึงชัยพลจะยังดีกับทีมเดิมบทความนี้ก็จะเขียนแบบนี้แต่เขียนในมุมมองว่าพยานเอกของโจทก์ปากนี้เราจะตีอย่างไรเพราะเมื่อตอนที่เราทำงานฝ่ายแก้ให้กับจำเลย เราย่อมรู้ว่าตรงไหนคือจุดสำคัญจุดหนักที่ต้องแก้ แล้วเราก็พบว่าที่ต้องแก้ให้ได้ก็คือการให้การของจำเลยไม่อยู่กับร่องกับรอยทั้งยังไม่พูดความจริงทั้งหมดออกมาทีเดียว นี่คือสิ่งที่ทีมจำเลยต้องแก้ เพราะไทม์ไลน์ของจำเลยเป็นเหตุแต่ตอนนี้เราพูดในมุมกลางว่าโจทก์มีอันนี้นะจำเลยมีอะไรจะแก้ยังไงนี่ชี้ให้เห็นว่าให้ไปแก้ยังไง คิดว่าจะยัดพวยเข้าคุก หรือเป็นข้างไข่พวยเลยคิดแบบพวยๆต้องอวยอย่างเดียวใช่หรือไม่ ป้าบูหลันยังตอบกลับอีกว่ามันติดคุกเพราะปากและการกระทำมัวๆไม่คิดหน้าคิดหลังสักปีสองปีก็ดีนะคะจะได้ปรับปรุงตัวและยอมรับฟังยอมรับความผิดของตนบ้าง คนเตือนดีๆติงเบาๆชี้ให้เห็นดันมองว่าเขาด่าดันมองว่าผลักไสให้เข้าคุก ถ้ามันคุกในสิ่งที่มันไม่ได้ทำจริงแต่มัวจนมึนใครติงไม่ฟังคงจะหาพิลึก ถึงวันนั้นมันจำสำนึกแล้วคงอยากจะกราบตีนของอีฉัน ว่าชี้ให้มันกี่รอบ กี่รอบแล้วเสือกโง่เองเลือกแต่คำอวย ถึงไม่มีคำอวยมันก็คงยังโง่โง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาด เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตามข่าวแต่เวลาในสำนวนกับข่าวอาจไม่ตรงกันเพราะเคยได้ยินชัยพลพูดว่านาฬิกา จะให้มันตรงเป๊ะๆไม่ได้ ไม่ใช่นาฬิกาว่างั้นนะเคยดูไหมคลิปนี้ พฤติกรรมจำเลยพูดอะไรในจอทีวีเจือยแจวมันรัดคอจำเลยส่วนคำให้การกับตำรวจว่าเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้แต่นิติวิทยาศาสตร์เรื่องเส้นผม เรื่องนี้แก้ไม่ตกหรอกนะดูท่างานนี้ไม่มีแพ้ ถึงเวลาขึ้นศาลใครจะกล้ากับคำให้การนอกจากซูชิกับตากาม